มา เอาใจคนชอบหั่นนะ A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z น้ำจิ้มซีฟู้ด แซ่บมาก มาพี่น้อง ทำลูกชิ้นทอด ไส้กรอก หมูไก่รมควัน ไส้กรอกรมควัน หนังกรอบค็อกเทล ยี่ห้อ CP เว้ย โฆษณาให้เขาพร้อมไหม แล้วก็ลูกชิ้นเนื้อจ้ะ ถ้าเพื่อนๆชอบยี่ห้อไหน หมายถึงว่าอร่อยน่ะ จำไว้พี่น้อง อย่าไปหาซื้อยี่ห้อแปลกๆ มันบ่แซ่บเด้ มันก็กินไม่ผุเด้พี่น้อง มันกินเสียเที่ยว เออ อันไหนแซ่บจำไว้ เราก็กินแต่ยี่ห้อนั้น อย่าไปเสียเงิน 30-40 ไปซื้อของบ่แซ่บมากินพี่น้อง เสียเที่ยว เสียความรู้สึก เนาะ โอ้ย เป็นตาแซ่บคัก อันนี้ไฟเบาๆถึงกลางๆเด้อพี่น้อง ค่อยๆทอดไป เดี๋ยวเอาไส้กรอกขึ้นก่อนนะ เอาเนื้อขึ้นทีหลัง เป็นไงพี่น้อง เหลืองเป็นที่น่าพอใจหรือยัง เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บ ไว้ได้อยากทำเลี้ยงเพื่อนจังเลยเนี่ย สักวันหนึ่งรวมตัวกันเนาะ ไว้ได้ทำไส้กรอก <laughs> โอ้ เดี๋ยวค่อยซับน้ำมันออกเนาะ โอ้ เกือบกระโดด <laughs> โอ้ย คือตักยากเลยวะ <laughs> โอ้ย ว้าว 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 เฮ็ดจังไหนพี่น้อง ฝนตก เบรกนี้ฝนไปหน้อยนึงพี่น้อง ย่านฟ้า เออ ตอนนี้ไคแน่ละจ้ะ มามาพี่น้อง ฝนไข้แน่ละจ้ะ โอ้ยย่านฟ้าอะไร โอ้ย เอาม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 า ให้มันหิวขึ้นอีกจักหน่อยนี่มันจะได้แซ่บอะพี่น้อง แซ่บอยู่แล้วล่ะ มันเป็น ไส้กรอกหรือว่า ลูกชิ้นที่เราเลือกแล้วจ้ะ มันแซ่บอยู่แล้ว บ่แซ่บบ่กิน ซ้ำกินแป้ง บ่กินจ้ะ โยนถิ่ม บ่ได้รวยดอกแต่ก็เลือกกินอยู่จ้ะ มาค่ะเพื่อนๆ เอาตอนไหนก่อนบอกเลยเนี่ยบอกมาบอกมาเอาตอนไหน ไส้กรอกหมูรมควัน ชิ้นเนื้อ ปาดาชอบแบบนี่แหละ หนังกรอบนี่แหละ ผักชีจืดมั้ง <coughs> อ๋อเดี๋ยวไปเหี่ยว มีอยู่พี่น้องแต่มันบ่งาม บ่อยากเอามาให้เบิ่ง แซ่บแซ่บ ช่องนี้เป็นคลิปเบาสมองเด้อ ดูเพลินๆ ติ๊งต้องบ้าบอคอแตก คนที่เขาอยู่ในสงครามน่ะ บางคนก็เขียนมาบอกว่า โอ้ย ขอบคุณมากเลยเนี่ย ฉันดูคลิปคุณแล้วฉันพอ เขาเรียกอะไร หลีกหนีจากความเครียดได้บ้างนะ อันนี้มันเป็นคลิปเรื่อยๆ ไม่ได้จริงจังอะไรไง ดูเพลินๆ ดูเหมือนพักผ่อนอะ แต่บางคนอาจจะหิวนะ ฉันดูฉันเครียดจังเลยอย่างเงี้ย ก็ขออภัยด้วย <laughs> จะได้ทำให้กินข้าวได้ นอนหลับพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าเด้อ Thanks so much, my friend. Thanks for your support. See you next video. Have a nice day. Bye bye.